เก็บค่าวิ่ง 3,500 บริจาคแค่ 100 ล้าน เปิดบ้านก้อย รัชวิน หอบลูกชายย้ายหนีเมืองกรุง ทำเพื่อคนไทยแม้ไม่ใช่หน้าที่ ดาราสาวก้อย รัชวิน วงศ์วิริยะเปิดใจหลังถูกบิดเบือนความจริง จนถูกเข้าใจผิดปมดราม่าค่าสมัครงานวิ่ง ยันเป็นงานวิ่งทั่วไป งานเข้าแบบไม่ทันตั้งตัว ค่าสมัคร 3,500 บาท แบ่งให้มูลนิธิรามาธิบดี 100 บาท จนทำให้ต้องออกมาชี้แจง ล่าสุดก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้สำหรับก้อย รัชวิน วงศ์วิริยะ ที่เชิญชวนแฟนๆ มาร่วมกิจกรรมวิ่งการกุศล Easter Bunny Women's Run Presents by Atira ซึ่งจะจัดขึ้นที่ลากูน่าจังหวัดภูเก็ต แต่กลับเกิดดราม่าถกกันสนั่นโซเชียล เมื่อมีเพจหนึ่งโพสต์ภาพเกี่ยวกับงานวิ่งดังกล่าว คือมันเป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไปเลย แล้วความตั้งใจดีของผู้จัดในครั้งนี้ คือเขาอยากจะนำส่วนหนึ่งของรายได้จากการสมัครไปมอบให้กับองค์กรการกุศล ก็คือมูลนิธิรามา เหมือนกับว่านอกจากจะชวนผู้หญิงมาวิ่งด้วยกันแล้ว ยังได้ส่งต่อให้กับผู้หญิงด้วยกัน ซึ่งอันนี้ตัวก้อยเองก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดี เราอยากจะสนับสนุนและอยากจะมีส่วนร่วมด้วย ก็เลยเข้ามาร่วมงานนี้ในฐานะที่บอกไปว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักด้วย และในส่วนของการจัดงานก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นบัตร charity ก็จะเป็นค่าสมัครทั้งหมด 100% จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิรามาในโครงการโดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตรงนี้เป็นสิ่งที่ในโซเชียลตอนนี้อาจจะเข้าใจผิด และมีการบิดเบือนข้อมูลทำให้หลายๆคนเข้าใจผิด ตกใจไหมกระแสค่าสมัคร 3,000 แต่ค่าบริจาค 100 บาท ก้อยตกใจอยู่แล้วค่ะ แล้วก็แบบเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างนี้เครียดไหมเพราะดราม่ามาที่เราเต็มๆเลย ก็เครียดแหละ แต่อย่างที่บอกว่าเรารู้ว่าความจริงคืออะไร เราก็ชี้แจงข้อมูลที่เป็นความจริงออกไป ซึ่งหลายๆคนก็เข้าใจ นักวิ่งคนที่ติดตาม คนที่สมัครมาแล้ว เขาเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะรายละเอียดทุกอย่างมีใส่ไว้ในข้อมูลทั้งหมด เพียงแต่ว่าบางท่านอาจจะเข้ามาแล้ว อาจจะไม่ได้อ่านครบ หรืออันนี้ก้อยก็ไม่ทราบจุดประสงค์ มันมีการนำไปโบรในอีกแบบหนึ่งเลย ซึ่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดไปในหลากหลายประเด็น ถามว่าเราเครียดไหมก็เครียด แต่ว่าสุดท้ายเราอยากจะชี้แจงในความเป็นจริงที่สุดเท่านั้นเอง และสุดท้ายจบลงได้อย่างสวยงาม ท่ามกลางความสุข สดใส สุขภาพดีของสาวๆนักวิ่ง ในงาน Easter Bunny Women's Run Presented by Atira นำทีมโดยก้อย อรรถวิน วงศ์วิริยะ